อ๋อเข้าเข้าเข้ามา
พอมันขึ้นมา ครับ
เพราะตรงนี้มันอยู่สันเลยเนาะ
ครับนี่สันชายแดนพอดีครับ มันมาเลาะมาดูทางข้างบนเลาะมาทางนี้
ยกเนี่ยนะครับ มันก็เดินทางเก่าเนาะ
ครับมันเลาะมาตามแบบนี้ครับ แล้วผมวางเคโมไว้ข้างล่างหมดเลยครับ ผมกดมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร แล้วคราวนี้มันมาถึงตรงนี้มันวกขึ้นไปหาผมครับ ใส่ซ้อนสองถุงครับ
มันมาใส่ในถุงนี้อีกทีเหรอ
ครับ
แบกคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยเป็นสองเนาะสูตรเดิมเลยเนาะมันน่าจะใส่แล้วนอนอยู่เนาะฮะ
หนาว
ช่วยกันยกขึ้นรถ เอาบรรจุเข้าถุงเหมือนเดิม แต่แต่บัตรวะ
แต่ดูเป็นคนไทยเพราะมันพูดไทยชัดครับ อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวนี้ทิ้งกันเลยนะ
อ่า
ดังแล้วแยกวงเนี่ยเดี๋ยวนี้
โบไปช่วยหน่อย
น่าจะแบกจนเหงื่อเหงื่อมันนี่แล้วเนี่ย
นี่ก่อน
แต่มันทำไมเอาเอาเสื้อไว้ไว้ข้างในทุก ๆ อันเลย
ครับ
อาจจะไปไว้ที่บกขอพวแกจะมาดูหรือเปล่าไม่รู้ตรงเก้า
สองเก้า
ตรงเก้านะ
ครับ
ใช่ไหมแต่อยู่ตรงครอบครัวหรือหรือว่าไปอยู่รวมกันที่โน่น
เดี๋ยวผมวางแผนในทีครับเดี๋ยวผมวางแผนเองครับ
จะวาง เออวางแผนนี้ แล้วนี่ใครจะไปส่ง
งั้นเดี๋ยว
ร้อยครับ
ต่อไปก็เอาขึ้นไปให้
ต้องมาขอมันถ้าทำมันถึงจะคุมเองอะเนี่ย.